สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ วันที่ สิบสอง เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เน้นสายรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบเราค่อยตามนะคะ เพราะว่าสะโอนก็คำนวณตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลกันก่อนนะคะอ๋อสำหรับเมื่อวานนะคะสะโอนให้เด่นที่แปดแล้วก็สองนะคะ วิ่งรูดที่สองสำหรับตัวเด่นนี่ก็มาทั้งสองตัวเลยนะคะแปดนี่ก็มาในรอบ วี ไอ พี นะคะ มาแปดเจ็ดเนาะสำหรับเอ่อตัวเด่นนะคะสำหรับตัวเด่นสองวิ่งรูดที่สองนี่ก็เข้าสองสี่นะคะ มาในสองสี่ตรงๆนะคะ มาในรอบปกติเลขบนนะคะ เป็นตัวที่สะโอนเน้นให้ด้วยนะคะ สายรูดวิ่งเนาะก็แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้านำไปเป็นแนวทางนะคะ มาในรอบปกตินะคะ เลขบนตารางเข้าสองสี่นะคะสำหรับตารางก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันที่สิบสองกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสะโอนก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบเราค่อยหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะในวันนี้ ตัวเด่นในวันนี้นะคะสาวโอนให้เด่นที่ เด่นที่เจ็ดแล้วก็เด่นที่แปดนะคะ ในสายวิ่งรูดวันนี้สาวโอนให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ ถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบหลักเจ็ดนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเจ็ดนะคะ แนะนำให้เอาแปดไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ไม่งั้นก็ลองหยิบจับเลขตารางนะคะ ไปเป็นแนวทางได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าคู่หนึ่งนะคะ เลขตารางสำหรับวันนี้ก็ขอให้แนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้มานะคะสำหรับตารางก็จะมีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสี่มีสาม แล้วก็ มีหนึ่งนะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่ เจ็ดและก็แปดนะคะ ในสายวิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้นะคะ ในตัววิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะเป็นตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด อ้าวหนึ่งทำไมสาวโอนให้สองรอบเนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะเป็น เลขหกนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นเลขหกนะคะหก เจ็ดหก สำหรับตัวที่ชอบในวันนี้นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะแนวทางวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ก่อนออกไปสาวออนฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ